เอาละครับวันนี้เราจะทำชูชีปลาทูเราใส่เครื่องแกง อะไรนะครับเรามา
เราจะมารู้จักกับเชฟเค็มกับเชฟหวาน
เราจะทำชูชีปลาทู อันนี้ก็เป็นกะทิ
ไปเลย
ชาวเกราะ กะทิชาวเกราะใส่กะทิลงไป
ใส่เลยครับ
ใส่หมดเลยใช่ไหม
หมดเลยหมดเลย
กะทิเราใช้1กล่องเลยนะครับ เข้มข้น อันนี้ก็เป็นอีกเมนูที่อร่อยมากนะครับทุกคน
พอไหมนะ พอแล้วมั้ง
เนี่ย
ของกล่องนั่นน่ะ
ก็เป็นปลาทูที่เราเตรียมไว้นะครับ
กล่องเดียวพอมั้ง กล่องเดียวพอกล่องเดียวพอ
นี่ตัวใหญ่ๆแล้วก็จะหั่น
ใส่พริกเลย
แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ซอย ใบมะกรูดซอยนะครับ เพิ่มความหอม แล้วก็คนให้เข้ากัน
แล้วก็ราด
ให้ตามปรุงดิ ใส่เลยทุกอย่าง
อันนี้เราก็จะปรุงรสแล้วนะครับทุกคน
อีก
คนอ ผงขนรา
อีน้ำปลาไม่เค็ม
นี่ครับฝาเขียว
ปรุงรสทอดปรุงรส
ซอสปรุงรส
น้ำมันหอยอ่ะ
น้ำมันหอยมาเป็นแกลลอนเลยครับทุกคน ผงชูรสเลยเหรอ
น้ำตาล
ผงชูรสน้ำตาลเหรอน้ำตาล2ช้อน แล้วก็ผงชูรส1ช้อน ส่วนผสมก็มีประมาณนี้นะครับ ขาดอะไรอีกไหมเชฟ
ดูแล้วน้ำตาลจะน้อยไป
น้ำตาลน้อยใส่นี่ไงบอกแล้วว่านี่เชฟเค็มเชฟหวานนะครับทุกคนมาอยู่ด้วยกันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
พอละ
โอเค
พริกตั้มพริกใส่เลย
พริก
ไม่เค็มเรียบหวาน
อันนี้ก็เป็นพริกที่เราซอยไว้นะครับทุกคนเพื่อความสวยงามเราจะซอยแบบเฉียงเฉียง
เชียงเชียง
สีสันน่าทานทุกคนดู ชูชีปลาทู อันนี้เป็นปลาทู สดๆเลยนะครับ เราใส่ปรุงรสนะครับ1ฝาไป
หอม
เห็นแวบๆทุกคนก็น่าจะรู้เป็นอะไรนะครับทุกคน
เอาปลาคลุกเลยก็ได้ตั้มเต็มเลยสองจาน
นี่นะครับแล้ว ก็เทปลาลงไปเลย
เทไปเลยครับ
นั่นแหละนี่ทุกคนดู
เทไปเลยสองจานเลยเอามาเลยอีกจานนึง อีกจานเลย
คนดูสีสันน่าทานมากทุกคน ว้าว
มันจะได้เข้าเนื้อ
นี่แหละครับชูชีปลาทู คนเข้าเนื้อกันแล้วนี่
แล้วก็ที่เหลือติดตะกร้าไปเอาข้าวเย็นมาผัด
อร่อย คุณดู แก๊ส เสร็จเป็นที่เรียบร้อยชูชีปลาทูของเราวันนี้เมนูเป็นกับแกล้มแล้วก็เป็นกับข้าวนะครับทุกคน
จานมาใส่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเอาอันนี้
เดี๋ยวเลยใบมะกรูดข้างบน
คนดู ราดกะทิ
มะกรูดใส่เลย
เพื่อความสวยงามแล้วก็ใบมะกรูดโรยนะครับทุกคนโอ้โห ขอบอกว่า อร่อยแน่นอน
เอาเราใส่ไหมเอาไว้ได้แหละใครจะเอาสักจาน